นะครับ ข้อ 1เขาให้หา p ตั้งแต่ 1 x น้อยกว่า 1 และก็น้อยกว่า 2 นะครับ เท่ากับฟังก์ชัน dx ตั้งแต่ 1 ถึง 2 นะครับ ก็จะเท่ากับ2ส่วน9คูณกับ x dx ตั้งแต่ 1 ถึง 2 พอทีนี้เราได้ของ r ของ dx มันเป็นค่าคงที่นะครับย้ายไปข้างหน้าก็จะเป็น2ส่วน9คูณกับ x กำลัง2ส่วน2ตั้งแต่ 1 ถึง 2 พอเราได้แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็แทนค่าได้เลยครับ ตั้งแต่2ส่วน9คูณ2กำลัง2ลบ1หาร 2 ก็จะเท่ากับ2ส่วน9คูณกับ3ส่วน2เหลือ1ส่วน3หรือเท่ากับ 0.33 ต่อไปนะครับ คือข้อ 2 ให้หา ex ครับ เท่ากับ integrate x คูณฟังก์ชัน diff ตั้งแต่ 0 ถึง 3 แล้วเท่ากับ2ส่วน9คูณกับ x กำลัง2 diff 2ส่วน9มาจากไหน มาจากฟังก์ชันที่เขาให้มาครับ ก็คือ2ส่วน9คูณ x ทีนี้2ส่วน9เป็นค่าคงที่นะครับ เราย้ายไปข้างหน้าก็จะเป็น2ส่วน9คูณกับ x กำลัง3หารด้วย 3 ตั้งแต่ 0 ถึง 3 นะครับ ก็จะเหลือ2ส่วน9คูณกับ3กำลัง3ลบ0หารด้วย 3 ก็จะได้เท่ากับ 2 ครับ
จากโจทย์นะคะ ให้หา ex กำลังสอง เรา integrate x ยกกำลังสองคูณ fx 0ถึง3 integrate x กำลังสองคูณฟังก์ชัน2ส่วน9 x คูณ dx 0ถึง3เท่ากับ2ส่วน9ไว้ข้างหน้านะคะ แล้วก็เอามา integrate กับ x กำลัง3คูณ dx 0ถึง3แล้วก็2ส่วน9นะคะ คูณ x ยกกำลัง4ส่วน4 integrate 0ถึง3แล้วก็ได้2ส่วน9คูณ3ยกกำลัง4ส่วน4ลบ0ยกกำลัง4ส่วน4นะคะ0ยกกำลัง4ส่วน4ก็คือตัดไปเลยค่ะได้0ก็คือได้ลงมาก็คือ2ส่วน9คูณ3ยกกำลัง4ส่วน4คำตอบก็คือ 4.5 ค่ะ ข้อ 4 นะคะเขาให้หา v คูณ 2x ลบ4ให้เรากระจาย v เข้าไปค่ะ ใน 2x ลบ4ก็คือจะได้ v คูณ 2x บวก v ลบ4ตามนิยามนะคะ v ตัวเลขหรือ v ค่าคงที่จะมีค่าเท่ากับ 0 ค่ะ แล้วก็ตัดไปเลยได้ 0 ฉะนั้นก็จะเหลือแค่ v คูณ 2x ตามคุณสมบัติค่าความแปรปรวนนะคะ จะได้เป็น 2 ยกกำลัง2คูณ vx เท่ากับ 4 คูณ vx ค่าความแปรปรวนของ vx นะคะ จะได้เป็น vx เท่ากับ ex กำลัง2ลบ mu x ทั้งหมดกำลัง2เท่ากับ ex กำลัง2นะคะ เราหามาได้แล้วจากข้อ 3 ก็คือ 4.5 ส่วน mu x นะคะ เราหามาได้แล้วจากข้อ 2 ก็คือ 2 เราก็เอา 2 ไปคูณ 2 เท่ากับ 4 4.5 ลบ 4 เท่ากับ 0.5 ค่ะ พอเราได้ค่ามานะคะ เราก็แทนค่าไปค่ะ คือ 4 คูณ 0.5 เท่ากับ 2